ทุกคนต้องพิจารณาให้รู้แจ้งในกรรมในผลของกรรมนี้ให้ได้ ผู้รู้แจ้งในกรรมในผลของกรรมอย่างว่านี่แหละ จะเป็นนักบวชก็ดีเป็นคฤหัสถ์ก็ดี ก็จะไม่ตกต่ำ คำว่ารู้แจ้งหมายความว่ารู้ทั้งกรรมดีรู้ทั้งกรรมชั่วนะ กรรมชั่วมีลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นกรรมดีมีลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ เนี่ย เราต้องรู้ให้มัน ทั้งสองอย่างอย่างนี้มันแจ่มแจ้ง ถ้ารู้ว่ากรรมชั่วนั้นไม่เป็นสิ่งที่น่าปรารถนา เพราะมันมีแต่อำนวยความทุกข์ให้ความสุขไม่มีเลย เมื่อมันเห็นแจ้งด้วยปัญญาอย่างนี้แล้ว มันก็ไม่ทำความชั่วคนเรานะอันนี้ แสวงทำแต่ความดี ใส่ตัวเอง อย่างนั้น